สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC ลูกศิษย์หลวงปู่สวงทุกๆคน ครับวันนี้วันที่ 16 มิถุนา 2564 วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ FC ที่ติดตามดูคลิป YouTube ช่องนี้แล้วมีโชค จากการดูคลิปแล้วเอาตัวเลขในคลิปนี้ไปเสี่ยงโชคนะครับ ผมก็ดีใจนะครับ คือคลิปผมให้โชคแก่ผู้ที่ดูคลิป ตัวเลขต่างๆที่ผมลงนี้ไม่ได้ลงด้วยความบังเอิญนะครับ รูปภาพแต่ละรูปที่ผมเก็บไว้เมื่อถึงเวลาผมก็จะมีความรู้สึกว่าเลขนี้ควรจะเอามาลง อย่างตัวเลขในตารางอายุของหลวงปู่สวงที่ผมลงนี้ ไม่ได้ลงมั่วๆนะครับ คือมันกลั่นกรองมาแล้วถึงลงตัวเลขนี้ และก็หวังว่าตัวเลขเหล่านี้จะเป็นโชคลาภให้แก่ท่านผู้ที่ได้ชมคลิปแล้วนำเลขนี้ไปเสี่ยงโชคนะครับ อย่างงวดนี้เลขที่จุดธูปก็ถือว่าออกมา 3 ตัวตรงนะครับ ก็แสดงความยินดีกับผู้ที่มีโชค และก็สำหรับผู้ที่งวดนี้ไม่มีโชคก็งวดหน้านะครับ พยายามจับเลขดีๆนะฮะ คอยดูว่าเลขไหนจะมา ตัวเลขในคลิปแต่ละคลิปต้องใส่ใจนะครับ โชคดีนะครับ